เรามักถามตัวเองว่า วันหยุดเข้าพรรษา จะไปทำบุญที่ไหนดี มาที่นี่คุณได้ครบทั้งสองอย่าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี หากจะไปทางโลก มาดูความสวยงาม เขื่อนกระเสียว อุทยานผู้เตย ประเพณีไทยทรงดำลาวโซ่ง ถ้าจะมาทางธรรม มาที่วัดหนองยาว ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี มีหลวงพ่อพระมหาเหวียง อภิวัฒโน เป็นเจ้าอาวาส ไม่ละเลยประเพณีเข้าพรรษาที่ผ่านมา ชาวบ้านต่างปลื้มใจมาร่วมงานกันมากมายที่นี่มีศิลปกรรมสวยงามมากคือ หลวงพ่อหยกขาว ใครมากราบไหว้ก็โชคดีกันทุกคน สนใจสอบถามรายละเอียดติดต่อ 081 007 6259 08
สำหรับกิจกรรมที่ญาติโยมที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางวัดหนองยาวเนื่องด้วยในเทศกาลประเพณีหล่อเทียน เข้าพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนก็ดี โดยรวมก็คือไม่ทำชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส นี้รวมเรียกว่าเป็นคำสอนเพราะว่าเราท่านทั้งหลายพุทธศาสนิกชนก็ดีหรือว่าผู้ที่มีศรัทธาต่อพระศาสนาพุทธโดยทั่วไปก็น้อมระลึกนึกถึงวันสำคัญ และท้ายที่สุดนี้ขออิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์พ่อพุทธโยกขาว จงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมสาธุชนคนใจดีและทีมงานในวันนี้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดแล้วไซถ้าไม่เหลือวิสัยขอพรนั้นจงพันสำเร็จ จงพันสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการขอเจริญพร